สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องเช็คเอาท์กลับไปเซี่ยงไฮ้แล้วค่ะ โอ้ยตื่นเต้นมากจะได้กลับเซี่ยงไฮ้สักทีนะคะ ก็เมื่อคืนตอนนี้คืออยู่ห้องคนเดียวนะ พี่ชายเราบินไปที่กวางโจวแล้วนะคะ เพื่อที่จะกลับไทยนะคะ บินจากนี่ไปกวางโจวแล้วก็กวางโจวไปภูเก็ตนะคะก็ตอนช่วงที่มาปักกิ่งค่ะ มีคนทักมาใน ไอ จี บอกว่าอยากจะให้รีวิวการขึ้นเกาเถี่ยที่จีนให้หน่อยนะคะ แล้วก็เลยว่าอ่ะขอมาจัดไปนะคะ จะบอกว่าแบบง่ายมากๆ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ ไป งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไป vlog กันดีกว่าว่าการขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงหรือว่าเกาเถี่ยที่จีนค่ะเขาทำกันยังไงบ้างนะคะ มาถึงที่สถานีรถไฟแล้วนะคะ ก็คือเมื่อที่มาตอนที่มาถึงนะคะ ถ้าเราเห็นจากในส่วนของวิดีโอก่อนหน้าก็คือว่าเราจะเห็นว่าพอเราเข้ามาปุ๊บนะเขาทางประตูแล้วมันก็จะมีในส่วนของเหมือนตรวจ เป็นส่วนของพาสปอร์ตหรือว่าบัตรประจำตัวประชาชนของเราใช่ไหมคะแล้วเหมือนเป็นชาวต่างชาติอะค่ะเราจะต้องไปที่ที่มันมีพนักงานอยู่เพื่อที่เขาจะได้เหมือนพิมพ์รหัสพาสปอร์ตของเราลงไปเพื่อตรวจสอบข้อมูลนะคะก็ประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บหลังจากที่เราเข้ามาด้านในมันก็จะมีให้ตรวจเป็นพวก กระเป๋าเดินทางเราก็คือเข้าสแกนนะคะหลังจากเข้าสแกนเสร็จปุ๊บเราก็มาดูเลยว่าในส่วนของรถของเราค่ะมันเป็นของ gate ไหนในส่วนของเราค่ะเราโหลดแอปเราจองตั๋วค่ะผ่านทางในส่วนของ Ctrip นะคะหรือว่าก็คือเสียเฉยเพราะว่าค่อนข้างจะสะดวกสบายหน่อยนะคะที่จีนก็จะมีบอกว่าเราต้องไป gate ไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า gate ตรงนี้ก็คืออาจจะมาการเปลี่ยนแปลงนะคะเราก็ต้องเช็คในหน้าจออีกครั้งนึงนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรคือถือว่าแบบสะดวกสบายประมาณหนึ่งนะคะแล้วที่เจ็บก็คือ มาแบบเหมือนเรานั่งเกาเถี่ยว่านั่งอะไรก็ตามชอบกินสตาร์บัคไงแล้วดิฉันก็เลยสั่งสตาร์บัคในแอปพลิเคชันมาก่อนใน WeChat mini program ปุ๊บเราเห็นแล้วแหละว่าที่เนี่ยค่ะชั้นเนี้ยมันมีสตาร์บัคอะสองที่ซึ่งมันต้องขึ้นไปด้านบนนะเนาะแล้วเราก็เลยไม่เป็นไรโอเคสั่งแล้วก็พอไปพอไปถึงที่ร้านใช่ไหมก่อนจะขึ้นไปที่ร้านมันก็จะเป็นบันไดเว้ยไม่มีไม่มีบันไดเลื่อนไม่มีลิฟต์งงมากก็เลยตัดสินใจกลับขึ้นไปพอถามว่าแล้วพอมาแบบเปิดดูที่นี่ใช่ไหมแล้วทีมบอกว่าไม่ใช่ที่นี่เป็นร้านที่เจ็ด แล้วแบบแล้วแบบ ร้านสองอยู่ไหนเพราะว่าในที่สั่งเป็นร้านที่สองแล้วเขาก็บอกว่าร้านที่สองอยู่ชั้นล่างแล้วก็เดินมาโหสตาร์บัคเต็มไปหมดเลยอะทุกคนคือจะเยอะไปไหนอะสถานีรถไฟที่ปักกิ่งอะมีแบบสามสี่ชั้นนะซึ่งแบบเฮ้ยไม่รู้เว้ยนี่นะคือข้อเสียของการที่แบบสั่งมาจากในใน mini program แล้วเราไม่รู้ว่าแบบมันมีหลายร้านอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออข้อเสียที่แบบเออไม่ได้เป็นคนชำนาญทางอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ตอนนี้ก็คือเจอร้านแล้วค่ะมาเอาน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย ดีนะเป็นคนที่แบบว่าทำอะ แบบชอบเผื่อเวลาไว้ก่อนคือแบบกลัวว่าจะมีปัญหาอย่างเงี้ยก็เลยจะรีบมาสถานีก่อนนะคะโอ๊ยกลัวมากเดี๋ยวดื่มสตาร์บัคสักแป๊บนึงค่ะเราจะเราขึ้นไปด้านบนกันค่ะเพื่อที่จะไปดูว่ารถของเราอยู่ gate ไหนนะคะในนี้ถ้าอ๋อโอเคเขาเขียนว่าเจียนเพียวโขคือ gate ที่สิบเอ็ดนะคะเดี๋ยวเราจะไป gate ที่สิบกันจากที่เอาสตาร์บัคแล้วเราก็ต้องขึ้นมาด้านบนเพื่อที่จะมารอที่ gate ใช่ไหมเหมือนที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วด้วยความที่ไม่รู้ จู่ๆก็คือเพิ่งมารู้ว่าถ้าลงไปด้านล่างอ่ะมันต้องตรวจกระเป๋าใหม่เว้ยไอเรามันก็นึกว่าแบบอยู่ในแบบว่าเขตเดียวกันเหมือนอยู่แบบอยู่ในโดมเนี้ย ซึ่งแบบเอ้า ไม่รู้แล้วตอนนี้ไปตรวจกระเป๋าอะคือแบบคนเยอะมากอะแบบรอคิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าดีว่าคือเหมือนที่จีนเขาทำอะไรรวดเร็วใช่ไหมเราก็เลยแบบแค่แป๊บเดียวนะคะก็แบบได้เข้ามาแล้วขอย้ำอีกครั้งว่าแบบ ถ้าสมมติว่าใครแบบอยากจะมาแบบเหมือนที่ที่เป็นแบบเหมือนสนามบินหรือว่าแบบเหมือนอะไรที่ต้องเดินทางแบบเนี้ย คือแนะนำว่าให้เผื่อเวลาไว้เยอะๆนะ <laughs> คือแบบจะได้ไม่ต้องมาเป็นแบบเราเหตุเกิดจากสตาร์บัคคำเดียวนี้เลยที่แบบว่าอยากกินนะคะอย่างโอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองขึ้นรถกันนะคะซึ่ง gate ที่เราดูล่าสุดก็คือเป็นยังยังคงเป็น gate สิบเอ็ด ในส่วนขั้นตอนการนั่งกาวเทียมนะคะคิดว่าน่าจะแบบโอเคพอสมควรแล้วเนาะเออแล้วก็ฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงดีกว่าสำหรับใครที่แบบว่าลืมพาสปอร์ตซึ่งประสบการณ์รอบที่แล้วที่มีนะคะกับน้องตีน้องตีก็คือลืมพาสปอร์ตเราสามารถใช้ e-ticket นะคะให้กับพนักงานได้นะคะตอนที่เข้า gate แล้วเขาก็จะดู ticket เราว่าแบบ ชื่อตรงไหมแล้วเขาก็จะดูเหมือนในส่วนของพาสปอร์ตที่เราเคยแบบเหมือนถ่ายรูปเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะของเราแล้วก็ดูว่าเช็คว่าตรงกันไหมนะคะและแอปพลิเคชันที่เราใช้จองสำหรับเกาเทียในครั้งนี้นะคะจะใช้แอป Ctrip หรือว่า เสียเฉิงซึ่งจะเป็นแอปที่รองรับในส่วนภาษาจีนเท่านั้นนะคะมันค่อนข้างที่จะโอเคนิดนึงเพราะอยู่ในประเทศเขาใช้แอปท้องถิ่นเขาคือค่อนข้างที่จะโอเคกว่าถ้าสามารถโอเคกับเหมือนได้ภาษาจีนอะไรเงี้ยก็คือสามารถที่จะจองได้แล้วก็ อีกแอปหนึ่งถ้าสมมติว่าอยากใช้ของ Ctrip ก็เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ใช้ของ trip dot com ก็ได้นะคะปกติจริงๆที่เราจะจองตั๋วคือเราจะจองผ่านหนึ่งสองสามศูนย์หกคือจะเป็นในส่วนของแอปที่เป็นเป็นเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันที่เป็นทางการของเขาทำไมครั้งนี้เราถึงใช้แอป Ctrip รถไฟค่ะมันจะมีกำหนดเวลาว่าถึงที่เท่าไหร่ถึงจะจองได้แต่ว่าแอป Ctrip อะค่ะจะมีในส่วนของพวกแบบเหมือนเป็นลูกเล่นที่สามารถจะช่วยเราแย่งตั๋วได้อย่างเงี้ยเราก็เลยใช้เครื่องทุนแรงค่ะใช้แอป Ctrip แล้วก็จ่ายเงินไปนิดนึงนะคะเพื่อที่จะให้เขาช่วยแย่งส่วนของที่นั่งให้แล้วก็เราก็บวกเพิ่มไปด้วยอีกสิบหยวนนะคะเพื่อที่จะได้ที่นั่งข้างหน้าต่างแบบนี้นะคะก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนในส่วนของการนั่งเกาเทียนนะคะนี่น่าจะมีประโยชน์อยู่ประมาณนึงนะคะขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะสวัสดีบายค่ะ